เมื่อตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้ทราบไปคร่าวๆแล้วว่าเป็นการไม่ง่ายเลยที่จะเข้ามาพัฒนาสถานพยาบาลที่ยังขาดความพร้อมในด้านต่างๆ ฉะนั้นในตอนนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าเขานั้นใช้กระบวนการและวิธีการอย่างไรในการพัฒนา
ไป
เห็นทางผู้ใหญ่เล่าบอกว่าก็มาจัดผ้าป่ากันใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับแต่เราก็ไม่ได้ว่าเชิงเป็นผ้าป่าเป็นพิธีการอะไรนะครับเพราะว่าเราบอกว่าถ้าเราจัดผ้าป่ามีซองมีอะไรเนี่ยต้องมาอะไรเงี้ยมันก็จะไปหักค่าใช้จ่าย
อ่า ครับ
เราหาวิธีการที่ไม่ต้องหักค่าใช้จ่าย
อืม ครับผม
ก็เลยเป็นการว่ารวมกันเลยเอาเงินมารวมกันเป็นก้อนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการหักค่าใช้จ่ายถ้าหักค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องการแบบนั้นก็เอาแบบว่ารวมกันมาเลยรวมกันได้เท่าไหร่ก็รวมกันมาอะไรประมาณนั้นครับ
อืม อืม
พอตรงนี้ได้ก็นะครับทางอบต.ก็ช่วยมานะครับทางอบต.ในพื้นที่นะครับต้องเป็นอบต.ของหมู่3และเป็นของส่วนของนายกของสมาชิกเนี่ยก็ช่วยมา50รถนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อืม อ๋อครับ
50รถนี่แล้วตอนนั้นมันรถละ500นี่ก็ โอ้เป็นเงิน 15,000 นะ5 35ก็เป็นเงิน 15,000 นะ
เป็นแสนอยู่ครับพี่
เพราะว่าตอนนั้นก็คือใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ เป็นแสนอยู่ฮะ
เพราะว่าเขาก็ช่วยมา50รถนะตอนนั้นอ่ะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ5
ถึงไหมฮะ
35รถ500ก็เป็น
อ๋อ 15,000ครับผม
15,000 เนาะ 15,000 หลายๆส่วนมาก็มาช่วยกันก็เลยตอนนั้นได้ดินมาถมนี่ก็ร่วม200รถได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ 200-300รถได้นะครับ
อ๋อ ครับครับ
พอถมมาเสร็จมันก็ยังไม่เต็มนะมันยังเป็นพื้นที่ที่มันลึกมากตรงนี้ครับ
อ๋อ
แล้วเนี่ยก็พอดีมีการประชุมคปสอ.เขาเรียกว่าประชุมคณะกรรมการระดับอำเภอนะครับทางด้านสาธารณสุขนะครับก็เลยไปเสนอไว้ว่าทางอำเภอในทางประชุมนะครับว่า
ครับ ครับ
ทางเขาลวกนะครับสถานีไม้เขาลวกเนี่ยไม่มีป้ายบอกเลย
อ๋อครับ
ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นแต่ตัวอาคารไม่มีป้ายด้านหน้าไม่มีรั้วไม่มีอะไรเนี่ยก็อยากจะได้รั้วอยากได้ป้ายให้บ่งบอกชัดเจนว่า
อืม ครับ อืม
มันคือตรงนี้คือสถานีอนามัยชาวบ้านเขาจะได้เห็นคนผ่านไปผ่านมาแต่ที่นี่ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็แจ้งไว้บอกว่ามันมีการบรรจุไว้ในแผนเรียบร้อยแล้วแหละแต่ยังไม่มี
ครับ อ๋อ
กระบวนการในการดำเนินการอะไรประมาณนี้แต่ก็รอกระบวนการอยู่เราก็ไปตาม
ครับ ครับ
พอเราตามตัวนั้น ประมาณเดือนเรามาทำงานเดือนกุมภาพันธ์เดือนมิถุนาก็ได้สร้างเลย ไม่กี่เดือนครับหลังจากนั้นก็คือมีการสร้างรั้วให้ชัดเจนเกิดขึ้น
อ๋อครับ ครับ
แล้วอะไรต่างๆพอชาวบ้านเขาเห็นว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เริ่ม หลายๆอย่างเริ่มเข้ามา
ความร่วมมือเริ่มเข้ามาใช่ไหม
ความร่วมมาเพราะตั้งแต่ที่ดินตรงนี้ก็เป็นที่บริจาคของชาวบ้าน
ครับ
วันหนึ่งก็เจ้าของที่คุณไพโรจน์เนี่ยครับเอ่ยได้เนาะคุณไพโรจน์เนี่ยเขาเข้ามาหาที่อนามัยนะครับเข้ามาหาว่าหมอแว่นครับ ถ้าหมอแว่นเนี่ยอยากได้ที่ดินเพิ่มเติมนะ
อืม
ด้านข้างฝั่งทางนี้ครับเป็นเสาไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
หมอแว่นบอกผมนะผมจะให้หมอแว่นเพิ่มเติมเข้าไปอีก
อ๋อ
ทีนี้เราก็พอเราพูดไปว่า ไอ้คุณไพโรจน์หมอว่าเอาแค่นี้ก่อนดีไหม <laughs> เพราะว่าถ้าเราเอามากขึ้นเนี่ยมันก็จะ
<laughs> การพัฒนาก็จะต้องใช้งบประมาณเพิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องใช้งบประมาณมากขึ้นเราก็เลยบอกว่าเอา คุยกับคุณไพโรจน์ว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงข้างหน้า
ครับ อืม
เราค่อยมาคุยกันใหม่นะอะไรประมาณนี้ค่อยมาคุยกันใหม่แต่เนี่ยตรงเสาไฟฟ้าจนถึงยาวถึงตรงด้านหลังนี่จะให้เรามาเพิ่มอีกนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่เราก็บอกว่าเราขอประมาณเท่านี้ก่อน
ครับ
นะครับไม่ขอเพิ่มนะถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเราจะขอเพิ่มอีกอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ และที่ในส่วนของงานบริการเนี่ยครับหลังจากที่รับฟังความต้องการจากชุมชนแล้วเนี่ย
ครับ
ทางพี่วิชิตมา ปรับการทำงานของรพ.สต.ยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ต้องบอกจริงๆว่าก่อนที่เราจะเข้ามาอยู่ที่เขารวกเนี่ยครับจริงๆผมก็ไม่ได้รู้แนวทางการทำงานทางด้านสถานีอนามัยเนาะเพราะว่าทั้งชีวิตของการทำงานมาร่วม10 ปีนะครับมันอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมดแล้วก็ในโรงงานบริษัทซึ่งมันทำงานอยู่ในห้องยานะครับมีหน้าที่งานบริการในห้องยาอยู่แล้ว
ครับ อืม
งานในระดับ ปฐมภูมิอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
พอเรามาศึกษาคู่มือต่างๆจากสปสช.บ้างจากหน่วยราชการทางด้านสาธารณสุขที่ให้คู่มือส่งมาให้เราเนี่ยเราก็มาศึกษาเรามาอ่านแล้วเราก็ไปดูเกี่ยวกับงานข้อมูลของเราเนี่ยครับว่าข้อมูลที่มีการส่งออกไปเนี่ยสมบูรณ์ไหมเป็นยังไงบ้างเพราะเขาบอกว่าข้อมูลสมบูรณ์จะทำให้เรามีงบประมาณเงินที่ถูกจัดสรรเข้ามาเราก็ไปดูไปแก้ไขพอเราไปดูแล้วโอ้
ครับ ครับ อืม
เราต้องแก้ไขเรื่องงานข้อมูลก่อน
ครับ
สำคัญเลยงานข้อมูลถ้าข้อมูลเราแน่นพื้นฐานตรงนี้เราแน่นนะงานต่างๆมันจะง่ายในการจับในการหยิบนะครับ
อืม อืม
ทีนี้พอตรงนี้งานข้อมูลเราก็เข้าไปจับไปแก้ไขปรับปรุงแล้วก็คุยกับน้องเจ้าหน้าที่นะครับมาคุยกันส่วนงานบริการเนี่ยเมื่อความต้องการของชาวบ้านเข้ามาหาเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาวางว่าทำยังไงน่ะ การที่จะมานั่งทำงานทุกวันอยู่ที่นี่นะครับมันก็เหมือนว่าเรารับแต่คนไข้
อืม
คนไข้มาหาเราเราก็กลับบ้านคนไข้มาหาเราก็กลับบ้านคนไข้ติดเตียงไม่มาได้มาไม่ได้ญาติก็ต้องหิ้วหอบกันมาใส่รถมาแล้วมาหาเราอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็เลยมุมมองตรงนั้นก็เลยบอกว่าโอ้ มันลำบากคนไข้เกินไปเราก็เลยคิดไปถึงว่าเหมือนที่ผมเล่าแต่ที่แรกนะคิดถึงบ้านเราตอนเราเป็นเด็กอะว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะพ่อแม่เราเคยไปรับบริการไปต้องไปนั่งรอไปรอคิวรออะไรโอ้เสียเวลามากมายขั้นตอนของ
อื ม
ทางด้านสาธารณสุขก็เยอะเนาะไม่รู้จะไปจุดไหนหน่วยอะไรอย่างงี้แต่อนามัยโอเคมันมาปุ๊บมันได้ปั๊บอะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับ
แต่พอเรามองมุมนั้นปั๊บเราก็ต้องการบอกว่าเราต้องการให้ชาวบ้านน่ะ เขาถึงระบบบริการให้มากที่สุดนะครับทำยังไงก็ได้ที่จะให้เขาถึงระบบบริการ
อืม
เราก็เลยเปลี่ยนแปลงการทำงานใหม่เลยโดยที่ว่ากำหนดการทำงานว่า ต้องมีการทำงานในชุมชนให้มากขึ้น
อืม
กำหนดว่าเราจะทำงานอะไรบ้าง1 2 3 4งานบริการอะไรที่เราจะต้องติดตามแต่งานข้างบนเราก็ไม่ให้ขาดไม่ให้ตกบกพร่องและสิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนคือระบบ
อืม
การบริการคืออัธยาศัยมิตรไมตรีที่เราจะต้องเข้าหาแต่ก่อนหน้านี้น้องเขาก็โอเคอยู่คนที่อยู่ด้วยเขาก็อัธยาศัยก็โอเคใช้ได้อยู่แล้วอยู่ที่นี่ครับแต่เรามาปรับหน่อยนิดนึง
อืม ครับ อืม
เปลี่ยนแปลงกันนิดนึงว่าอัธยาศัยไมตรีของเราเป็นเรื่องที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าคนไข้มาหาหมอนะครับนี่บอกอย่างนี้เลยนะ
อืม ครับ
มีอัธยาศัยเจ้าหน้าที่อัธยาศัยใจดีพูดเพราะให้บริการที่ดีคนไข้เนี่ยหายเกินครึ่งแล้ว
อ๋อ
แทบจะไม่ได้ยากับเราเลยแค่
ครับอืม
เนี่ย พอเราเจอจุดนี้ปั๊บเราก็เห็นจุดนี้แล้วเราก็เลยเปลี่ยนแปลง มันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มรู้จักหมอแว่นมากขึ้น
อืม
จากจุดนี้แหละที่ทำให้ชาวบ้านรู้จักหมอแว่นมากขึ้นว่า
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงหมอแว่นทำโน่นทำนี่พอเราทำมากขึ้นมีคนเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ประสานข้อมือกับท้องถิ่นมากขึ้นชุมชนมากขึ้นแล้วก็ประสานกับตัวเจ้าที่คุยเรื่องงานกันเนี่ย
ครับ อืม อ๋อ
การเปลี่ยนแปลงมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
พอเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะแต่เราก็บอกว่ามันยังไม่ถึงที่สุดนะ
อืม
เราต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงมากกว่านี้ เข้าถึงมากกว่านี้หมายถึงว่า
อืม
เคสที่เป็นหนักๆเนี่ย
ครับ
เราต้องลงไปหาคนไข้อย่าให้คนไข้มาหาเราอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับไปจับงานต่างๆช่วยเหลือเวลาเราลงในพื้นที่นะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะไปคุยแค่คนไข้อย่างเดียวนะ
ครับ
ญาติคนไข้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
อืม
เวลาคนไข้เคสหนึ่งติดเตียงเนี่ยคนที่ดูแลรักษานะครับดูแลคนไข้อยู่นี้นะเขาจะเครียด
ครับ
นี่นั้นหน้าที่ของเรานะครับเวลาเราลงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราลงไปคนเดียวนะไม่ใช่ว่าหัวหน้าอนามัยต้องลงไปคนเดียวนะ
อืม
อะไรก็หัวหน้าอนามัยแก้ไขมันไม่ใช่แต่จริงๆเรามีทีมของผมจะมีทีมนะ
ครับ
เวลาลงเนี่ยมีน้องพยาบาล1คนลงไปด้วย
อืม
น้องผู้ช่วยกายภาพบำบัด1 คนนะครับโดยจ้างด้วยเงินกองทุนหลักประกันแล้วก็มีผมก็จะไปด้วยกันนะครับไปด้วยรถส่วนตัวของพวกเราไปด้วยกัน3คน
ครับ อืม อืม
เดี๋ยวบางวันก็4คนมีน้องแพทย์แผนไทยไปด้วยบางวันอาจจะเจอกับนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลที่ลงมาไปด้วยกันนะครับพอไปด้วยกันก็วางก็คือหน้าที่ของใครของมันพยาบาลมีหน้าที่การให้บริการพยาบาลไปนะครับน้องผู้ช่วยกายภาพมีหน้าที่ฟื้นฟูเบื้องต้นเราในฐานะหัวหน้าสถานีไม้พูดอะไรส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะค่อนข้างที่จะเชื่อฟังมาก
อืม
เนี่ยเราก็เลยใช้วิธีนี้ว่าเข้าไปคุยกันให้กำลังใจคนไข้นะครับ
อื ม
คือ
ไปทำงานเป็นทีมนะครับไปช่วยกัน
พอถึงจุดนี้ ใช่ครับ พอไปถึงจุดนี้มันเกิดเขาเรียกว่าแรงศรัทธาจากชาวบ้านมากขึ้นมันเลยทำให้เราอยากจะทำอ่ะ
ครับ
จุดนั้นทำเราอยากจะทำพอทำไปแล้วมันสนุกอ่ะมันจากที่ว่า
อืม
พอได้ทำไปแล้วความสนุกมันเกิดขึ้นในการทำงานอ่ะ
ครับผม
ครับ
เมื่อการดำเนินงานของรพ.สต.เขารวกอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีเริ่มลงตัวนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่และบุคลากรต่างๆ ต่างก็มีกำลังใจ และก็ริเริ่มที่จะต่อยอดไปสู่การดำเนินงานด้านต่างๆ แต่จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในตอนหน้าครับ